สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะนำพาตัวเองเข้าไปสู่รายการ ดัดจริต Eating อีกครั้งนะคะ ซึ่งเราต้องการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการกินใหม่ หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่จะกินเนื้อสัตว์ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ วันนี้เราก็เลยหลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ เราจะพยายามทำให้ได้นานที่สุด แล้วก็พยายามทำให้ได้เยอะที่สุดค่ะ วันนี้เราก็เลยจะรับประทานอาหาร ที่เป็นผลไม้นะคะ เราจะทำเป็นสลัด แล้วเราก็จะกินกับโยเกิร์ตที่เป็นรสธรรมชาติ low fat yogurt ไขมันต่ำอันนี้นะคะ อุ๊ยมันตกแตก โยเกิร์ตมันมาก ในส่วนของสลัดของเรานะคะ เราจะใส่แค่องุ่นเขียวแค่นี้นะคะ เราไม่ได้ทานเจหรือไม่ได้ทานมังสวิรัตินะคะ เราก็ยังทานอาหารที่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ หรือส่วนผสมของสัตว์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตหรืออื่นๆนะคะ และเราก็ไม่ได้ลดความอ้วน เนื่องจากเรากินในปริมาณที่เยอะ ใส่ลูกเกดเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วเราก็จะกินแตงกวาญี่ปุ่นให้หมดอันนี้นะคะ แต่แตงกวาญี่ปุ่นเราจะไม่กินใส่เข้าไปแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสันสวยงามมาก ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยนะคะ อิ่มท้องไม่ได้แบบ อิ่มจนจุก แต่มันมันก็อยู่ท้อง โยเกิร์ตมันก็จะมีแต่ความมันๆ แล้วก็จืดๆ มันก็จะได้ความหวานจากลูกเกด แล้วก็จะได้ความเปรี้ยวๆจากองุ่นนะคะ มันก็เข้ากันกลมกล่อมดี อ่า แตงกวาญี่ปุ่นแก่มาก วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เข้าสู่กระบวนการดัดจริต eating อ่ะ ถามว่ามันหิวไหมมันก็หิวนะคะ เดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะมันก็จะใช้พลังงานแล้วก็ energy ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่วันนี้มันไม่ได้มีอะไรมาก มันก็เลยแบบสบายๆหน่อย แต่ว่าถ้าเราแบ่งเวลาในการกิน แล้วก็เทียบอัตราส่วนในการกินเนี่ย มันมันก็น่าจะช่วยได้อยู่นะคะ กินให้หมดก่อนแล้วค่อยปอกมัน วันนี้มีวัตถุดิบเป็นมันอันนี้นะครับเป็นมันเทศ ที่ซื้อมาจากแมคโครเป็นมันเวียดนาม ที่แรกเราก็จะเก็บเอาไว้แต่พอเก็บเอาไว้แล้วเรารู้สึกว่ามันมันเริ่มมีกลิ่นแล้วมันเหมือนจะเป็นเชื้อรา ก็ต้องมาปอกแล้วก็เอานึ่งเก็บไว้นะครับพอนึ่งเก็บไว้ปุ๊บเนี่ยเวลาจะทานก็มาอุ่นโดยการผ่าน การเวฟหรือเอามันอุ่นอีกทีหนึ่ง ดีกว่าปล่อยไว้แบบนี้นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วตอนที่เราซื้อมา เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าวัน เกือบสัปดาห์เราก็เข้าใจว่ามันจะอยู่ได้นานสักพักหนึ่งมันก็เป็นเชื้อรามันก็เน่าก็แอบเสียดาย เราจะมาลุ้น ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะมันเป็นมันสีเหลือง จริงๆแล้วเราสามารถนึ่งทั้งเปลือกก็ได้นะคะ แต่ว่าพอนึ่งทั้งเปลือกเนี่ยมันมีโคลน ที่มันชอนชัยอยู่ตามร่องของผิวมัน อันนี้มันเป็นมันเวียดนามนะคะตอนที่แมคโคร เขาบอกแหล่งที่มามันเป็นมันเวียดนามไม่ใช่มันญี่ปุ่น มันเริ่มมีสีแบบ สีแหล่ๆหรือว่าสีช้ำ เราจะทำเป็นชิ้นยังไงดีวะ แบบนี้นะคะเราก็จะทำเป็นแบบนี้เอาไว้ จริงๆแล้วช่วงนี้น้ำหนักเราก็ลงแบบฟึบเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเราด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ ถ้าถามว่ากินเยอะมันก็กินปกตินะคะ ก็มีการกินชาบูบุฟเฟ่อยู่ แต่น้ำหนักมันดันลงเอง แต่ที่วันนี้ที่เรากลับมาดัดจริตอิทติ้งนะคะ หรือว่ากินแบบกินผักกินหญ้าหรือกินอาหารที่แบบกึ่งมังสวิรัติเนี่ย เนื่องจากเราต้องการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอย่างที่เราบอกแหละค่ะ เพราะว่ามันกินเนื้อสัตว์เยอะเกินไปมันรู้สึก รู้สึกไม่โอเค ก็ต้องปรับเปลี่ยนการกินบ้าง เดี๋ยวมันจะเกิดความเคยตัว และมันก็จะเกิดความเคยชิน แล้วเราก็จะไม่กลับมากินผักอีก เราก็จะลองเปลี่ยนวิธีการกินแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะนึ่งมันเก็บไว้ จริงๆถ้างดเนื้อสัตว์ได้มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ จะพยายามงดให้ได้นานที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่กินตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้นับถือเจ้าแม่หรือ วัตถุมงคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ เราแค่อยากปฏิวัติตัวเองแค่นั้นเอง เป็นการฝึก ช่วงนี้ก็จะเห็นเราผอมลงนิดนึงนะคะ จริงๆเราไม่ได้ลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลดความอ้วน แต่มันก็เป็นผลพลอยได้ เพราะว่ากินแต่ผักแต่หญ้ามันมันก็จะมีลักษณะ เอ่อ การขับถ่ายที่ง่ายนะคะ เนื่องจากลักษณะอาหารมันก็จะแต่ผักมันก็จะย่อยง่าย บอกไปก่อน รู้สึกว่ามันแป้งเยอะมาก เนี่ยพอถ้าสมมติเราไม่ปอกใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นเชื้อรา มันก็จะกินไปเรื่อยๆ เนี่ยมันเน่า มันก็เริ่มมีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์แล้วด้วย อุ๊ย ต้องทำไปกินไปนะคะ ต่อไปนี้การกินของเราคือเราต้องกำหนดระยะเวลาในการกิน ให้ดี เช่นกิน สิบ นาทีก็ต้องกินให้เสร็จภายใน สิบ นาที เพราะจะไม่กินไปเล่นโทรศัพท์ไปหรือกินไปพูดไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องกินแบบเป็นกิจลักษณะ เพราะมิฉะนั้นมันก็จะ เลยเถิด มันก็จะยืดเยื้อ มันก็จะกินกินไม่เสร็จสักทีนะคะ กระบวนการหรือระบบการย่อยอาหารมันก็จะทำงานอย่างไร้ประสิทธิภาพ เราจะปอกเอาแต่ส่วนเปลือกมันออกนะคะ เราจะไม่เฉือนเนื้อออกเยอะ มันเนี่ยมันเป็นพืชหัวนะคะ และมันมาจากดิน ส่วนมากดินที่ปลูกมันส่วนมากจะเป็นดินทราย เพราะมันเป็นดินที่ร่วนซุย มันก็จะปลูก พืชหัวได้ดีที่สุด เพราะหัวมันก็จะใหญ่ มันจะไม่ มัน จะไม่หัวเล็กเหมือนพวกดินเหนียว หรือดินลูกรัง เฮ้ย แล้วก็จะใช้ที่นึ่งอันนี้นะคะ ที่เราซื้อมาจากอีเกีย พอเราเอาใส่ในภาชนะที่มันแคบมันก็จะหุบลง มันก็จะนึ่งได้ เรียงใส่ก่อน นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม โอ้ย อันตรายมากเลยนะคะ โอ้ย ปอกเสร็จแล้วขออนุญาตไปทำการนึ่งก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีค่ะ โอ้ย